ออกมาเดินเร็วขึ้นนะครับมีหมัดนำไปก่อนแล้วก็ปล้ำในนะครับเอาตามสไตล์แล้วครับตอนนี้จะตีได้หรือเปล่า
ช้ากว่าสั้นกว่าครับอยู่นอกเสียเปรียบครับเข้าในดีกว่าครับนี่ ป้ายหน้าขวางหน้าเอาไว้ครับ ต้องอาศัยลูกแข็งแรงแล้วครับ เพชรบุญอุ้ม ปากแดงๆครับแรงขึ้นมาเริ่มจะแรงขึ้นมาครับมีที่มานะครับปากแดงนี่หลวงตาครับให้ลิปสติกมาเป็นเป็นเป็นลิปสติกมงคลนะครับ
โอ้โห
มีไฟประวัติศาสตร์ที่เคยแบบว่าใช้ลิปสติกก็พลิกสี่สิบห้าสิบหนึ่งก็มีมาแล้วนะครับตอนต่อยภูทรครับอ้าวเร่งแล้วครับ
ดูจังหวะปล้ำในกันเลยครับตอนนี้เพชรแสนเก่งก็เริ่มจะชิงเดินเหมือนกันมีแข้งนำไปก่อนเพชรบุญอุ้มวงใน เอาเริ่มจะทำได้ดีทำผลงานได้ดีแล้วก็มีหมัดก่อนแล้วก็จะปล้ำในครับเอาจับบนล็อกได้สวยตีได้ไม่ได้นะครับเพชรแสนเก่งนี่ก็เข่าอาชีพเหมือนกันคอยไล่แขนแล้วก็แทงโต้นะครับโอ้โหไม่ปล่อยให้เพชรบุญอุ้มนั้นตีได้ถนัดเหมือนกันวงในตอนนี้ก็ยังถือว่าคู่ขี้สูสีนะครับ
เอาแล้วครับของจริงมาแล้วครับเจอแข้งซ้ายถีบเอาไว้ไม่สนใจครับถึงวงในได้แต่ยังตีไม่ได้เจอศอกมาแล้วแหมเริ่มจะบ้าแล้วครับเพชรบุญอุ้มเริ่มจะบ้าแล้วครับอ้าว ต่อยท้องเสียบมาเสียบคืนครับคึกเหลือเกินเมียเลยคึกเหลือเกิน
โอ้โหโดนต่อยท้องต่อยท้องต่อยหน้านะครับแล้วก็โดนแทงไม่สนเอาเพชรแสนเก่งก็ฮึดเหมือนกันไม่ไม่กลัวนะครับมีลูกแทงโต้ด้วยโอ้โหตอนนี้แลกกันแบบใครดีใครอยู่แต่เพชรบุญอุ้มนี่ดูครับเอาตีหัวตัวเองด้วยยิ่งชกยิ่งมันยิ่งบ้าเลยครับโหดมันฮาหรือเปล่านะครับทรงนี้
มันแนวรมเหลือเกินเอาเอาเจอเจอแข้งมายืนเฉยครับยืนเฉยครับ แม่ ไม่สนใจหน้าอินหน้าพรหมแล้วเด้งตีไปอีกทีหนึ่งครับเพชรบุญอุ้ม
เอาละครับบรรยากาศในเวทีตอนนี้นี่เริ่มสนุกสนานเพชรบุญอุ้มนี่ดูว่าจะมีความสุขกับการชกมวยเลยครับตอนนี้เบียดเข้าไปต่อยหมัดปล้ำในโดนเตะก็ยังยิ้มนะครับ
เอออ้าวโดนต่อยท้องมาครับโยกโยกหน้าใส่หัวเข้าหาครับ ตีไม่ตีล็อกได้ตีไม่ตีตีเอาเด้งซ้ายครับเด้งซ้ายแล้วเสียบคืนเหมือนกันครับเพชรแสนเก่งตอนนี้บอยสงขลาเริ่มสะดุ้งแล้วครับ
เอาละครับเรียกว่าเบียดเข้าไปแบบนี้นะครับชกถูกตลาดนะครับโอ้ยลำตัวมีศอกเหมือนกันเพชรแสนเก่งก็มีศอกคอยบวกนะครับแล้วก็หมัดดูแต่ว่าวงในเอาแทงโอ้โหเพชรบุญอุ้มจับดีนะครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายนี่เป็นเพชรแสนเก่งนะครับที่แทงซ้ายเข้าไปสวยครับ
ยังไม่มีอะไรแน่นอนแล้วครับบรรยากาศสถานการณ์ก็ พลิกไปพลิกมาครับทั้งคู่ทำหน้าที่กันได้ดีครับเอา ปลายยกเพชรบุญอุ้มพยายามจะเร่งครับเพชรแสนเก่งเองก็ล็อกแล้วก็ตั้งไว้ครับรอกรรมการมาเบรก
โอ้เอาแล้วครับ
ไม่หยุดเดินครับ
เรียกว่าพยายามจะชนไปเรื่อย นี่แหละครับเริ่มจะบ้าแล้วนะครับยิ่งโดนยิ่งโมโหเอาเบียดเข้าไปนี่นะครับโอ้โห
โอ้ย
เอาละครับเดี๋ยวยกที่สี่ได้เห็นอะไรดีๆกันแน่ครับคู่นี้
เดินชนครับอ้าวดูใน เข่ากับเข่าครับเข่าอาชีพแล้วทั้งคู่ดูครับล็อกไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับล็อกสะพายแล้วทั้งคู่
โอ้โหแต่ว่าจังหวะการล็อกการจับนี่ดูว่าเพชรบุญอุ้มนี่จะแข็งแรงแล้วก็เหนียวแน่นเหลือเกินเอาเพชรเอาโอ้โหเพชรแสนเก่งนี่มาได้หลักเหลี่ยมแล้วครับ
ใครใครอ้าวอ้าวอ้าวตีลังกาแม่ไปพลาดอยู่ข้างล่างอีก
<laughs> นี่แหละครับดูนะครับโอ้โห ยกนี้แทบจะเบียดพุ่งเข้าใส่กันเลยโอ้ยมาเพชรแสนเก่งก็จะปล้ำในสู้นะครับไม่กลัวเหมือนกันแต่จังหวะการจับเนี่ยดูนะครับ อาศัยหลักเหลี่ยมต้องสู้นะครับเพชรแสนเก่งมาได้เหลี่ยมช่วยถ้าไปสู้กันตรงๆเนี่ยโอ้โหเพชรบุญอุ้มก็ดูว่าแข็งแรงเหลือเกินเอาเบียดกันไปจังหวะนี้ดูการจับนะครับจับนี่เหนียวแน่นนะครับแต่ก็ยังตีได้ไม่ถนัดนะครับเพชรบุญอุ้ม
นี่นะครับ รูปร่างเล็กกว่าแต่ว่าวิธีการแก้ไขสถานการณ์ บนเวทีนี้ถือว่าทำได้ดีครับเพชรบุญอุ้มดูครับทั้งหมัดทั้งศอกเดินเข้าไป จับในครับเป้าหมายเดียว นี่ครับพออยู่วงในแล้วเพชรบุญอุ้มบอกว่าสบายใจครับ
เอาละครับแต่ตอนนี้เริ่มไม่สบายใจแล้วนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ต้องขยันออกอาวุธนะครับเพชรแสนเก่งนี่เปิดเกมเต็มตัวแล้ววงในก็ดูว่าไม่เป็นรองนะครับตอนนี้เอาเริ่มจะเด้งตีได้สวยๆเอาเพชรบุญอุ้มต้องขยันนะครับเอา
มาดูแล้วครับยื้อกันไปปั้มกันไปฟัดกันไป รัดกันมาจะจบแบบไหนล่ะครับแม่วงในแลกเข่าทีต่อที จับได้เปรียบแต่ว่าความใหญ่ความยาวของเพชรแสนเก่งครับถ้าทำได้ต่อเนื่องนี่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องแน่ๆแล้วครับเพราะว่ากองเชียร์ก็เตรียมที่จะเฮกันอยู่ครับตอนนี้
ดูว่าเขาอาชีพด้วยกันนะครับเพชรแสนเก่งตอนนี้วงในก็ดูว่าไม่เป็นรองแล้วเพชรบุญอุ้มเอาแข้งขวาดูวงในไปลงล่างนะครับเพชรบุญอุ้มจังหวะปิดเหลี่ยมแล้วก็แทงกันแลกกันนะครับตอนนี้โอ้โหวงในก็ถือว่าคู่ขี้สูสีอยู่ ยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบมันชัดเจนแต่ว่าแสนเก่งนี่เปิดเกมแล้วครับเพชรแสนเก่ง
แหมคู่นี้ดูว่าใครเดินใครได้เปรียบเลยครับ ใครเป็นตัวเปิดเกมเอาหลบได้ครับวงในจับตีไม่ตี เพชรบุญอุ้มตีไม่ตีครับ ยังตีไม่ได้อะพี่
ดูแล้วสถานการณ์จะเปลี่ยนเสิร์ฟหรือเปล่านะครับหมดยกนี้เพชรบุญอุ้มต้องขยันกว่านี้นะครับทีมงานนี่บอกให้เดินนะครับแต่ว่าโอ้นี่แหละครับมาโดนก่อนแล้วครับชิงเดินก่อนเพชรแสนเก่งแล้วก็ทำได้ดี
โอ้ย เอา
วงในตีโอ้เพชรบุญอุ้มก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้เหมือนกันไม่ยอมเสียเปรียบครับ
โอ้โหเป็นเกมคุณภาพนะครับมวยมันวันศุกร์ในช่วงที่สองเดินต่อครับเพชรแสนเก่งเบียดเข้าไปขยับซ้ายมาเอาเพชรบุญอุ้มหมัดขวาสวนตูมขึ้นไป เอายังไงครับจังหวะนี้ปลายยกครับคนละแข้ง มาดูในจังหวะสุดท้ายเป็นของใครครับแม่เพชรบุญอุ้มตีได้ทีเพชรแสนเก่งพยายามจะยัดเข่าซ้ายแต่ว่าแม่มันยกไม่ได้ครับมันติดขาของเพชรบุญอุ้มครับกรรมการต้องแยก
แหม ได้ลำสวยๆเลยนะครับเพชรแสนเก่งครับส่วนเพชรบุญอุ้มได้ลูกขยันครับเอ้าเดี๋ยวมาตามต่อยกสุดท้ายครับ
แล้วก็ปล้ำใน มาดูว่าจะทำได้หรือเปล่าครับ
สามนาทีสุดท้ายครับ ขอบคุณ
แซงไม่แซงแซงไม่แซงได้ไม่ได้ครับเดี๋ยวดูครับ ก็ต้องอยู่ที่เพชรบุญอุ้มแล้วนะครับ
โอ้โหดูว่าเพชรแสนเก่งนี่ก็ไม่ถอยด้วยนะครับเดินชิงเดินด้วยเบียดเข้าไปเอาดูจังหวะการล็อก โอ้โหจังหวะล็อกนี่ล็อกดีนะครับแต่เพชรแสนเก่งนี่ปล้ำตีได้ดีกว่าครับ
มาดูครับเพชรแสนเก่งขยับเดินเพชรบุญอุ้มตั้งรับครับดีดแข้งขวาครับ เพชรแสนเก่งก็ไม่เข้าแล้วครับอ่า มหกรรมครับวอแอะแอะเต้นไปแล้วครับวอแอะแอะต้องมาแล้วครับแบบนี้ครับถ้าเต้นแบบนี้เนี่ย
เพชร เพชรบุญอุ้มต้องพยายามเดินแล้วนะครับพี่เลี้ยงนี่บอกให้เดินเอา เดินทำดีๆนะครับเพชรแสนเก่งออกมาชกในเกมตั้งรับโดนเข้าไปสามสี่ดอกนี้เดี๋ยวอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเอาละครับเดินทำได้เปรียบนะครับแต่ออกมาถอยตั้งรับ
อ่า สั่งปีกองเลยครับเปลี่ยนเพลงครับ เป็นเพลงวอเอเอครับคุณเอกเต้นแล้วครับทั้งคู่
เสียงก้องในหูเลยว่า
อ่าเปิดไปแพลตฟอร์มไหนก็เจอครับเอามาใส่ในรายการเราหน่อยบางที
สองนาทีโดยประมาณครับ
วอเอเอเอาเต้น
พอแล้วหรือยัง
เอาขยับเข้าไปอย่านะครับใครพลาดใครหลุดใครหลวมช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้นะครับ เป็นเรื่องทันทีครับเอากรรมการต้องเตือนให้ทั้งคู่นั้นชกกันนะครับเวลายังเหลืออีกเกือบสองนาทีครับหนึ่งนาทีครึ่งครับ มั่นใจนะครับฝ่ายน้ำเงินก็มั่นใจเหมือนกันเอามาดู เพชรบุญอุ้มพยายามจะขยับ เพชรแสนเก่งนี่ไม่เอาแล้วนะครับอาศัยจังหวะแล้วก็คุมเกมเต้นไปด้วยความมั่นใจเหมือนกัน เดี๋ยวก็รู้นะครับว่า ทีมงานฝั่งไหนจะคิดผิดคิดถูกนะครับที่ว่าให้นักมวยนี่พอแล้วพอแล้วแต่ดูว่าเพชรบุญอุ้มนี่ก็ยังขยับขยับนะครับจะเอาอีกสักดอกหรือเปล่านะครับไม่เอานะครับโอ้โห
ก็อยากได้แต่อีกใจนึงแหมเข้าไปเดี๋ยวก็กลัวหลุดกลัวหลวมครับแต่คู่นี้ผมว่าแหมถ้าอีกภาคนึงก็น่าจะสวยนะ
ก็น่าสนุกเลยครับพอชกกันแบบนี้นะครับเร้าใจเหลือเกิน
ไม่ถึงนาทีครับ ขยับเข้าเข้าออกออก หลอกหลอกไปเรื่อยๆครับ แหมก็แหมกลัวหลุดกลัวหลวมอ่ะ
เหลืออีกครึ่งนาที ต่างฝ่ายต่าง เต้นด้วยความมั่นใจนะครับ
เบียดเหลือเกินเบียดเหลือเกินครับ มีอีกมีอีกตีนไหมตีนสุดท้ายมีไหมครับน่าจะไม่แล้วล่ะ
ตีนสุดท้ายนี่ไปฝั่งไหนนี่โอ้โหได้ลุ้นเลยนะครับ
<laughs> เออ
สถานการณ์ตอนนี้
บนเวทีพอแล้วครับแต่บนล็อกก็ยังเจียวจ้าวอยู่ครับ
เรียกว่าเบียดกันเยียดอาร์ตนะครับอยู่ที่ว่าจะชอบฝั่งไหนกันแล้วตอนนี้
มองไม่เหมือนกันคุณมองใครครับคู่นี้ครับ คุณมองใครครับสาม สอง หนึ่งหมดเวลาครับ
เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับว่าจะออกทางฝั่งไหนนะครับ ผู้สนับสนุนของฝั่งไหนที่จะคิดผิดนะครับที่ให้นักมวยนี่พอนะครับเวลาเหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่ง เอา หันไปที่ เพชรแสนเก่งบอยสงขลานะครับโอ้โหเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกชนิดที่ว่าต้องมีภาคสองแน่ครับมวยคู่นี้